กลัฟ คณาวุฒิยอดไอจีเพิ่มแฟนๆร่วมยินดีผ่านแฮชแท็กมุกเสี่ยวเกี้ยวกลัฟรับ3ล้าน1ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กลัฟ คณาวุฒิพระเอกช่อง 3 สุดฮอตและปังขึ้นทุกวันล่าสุดแฟนๆติดแฮชแท็กร้อนมุกเสี่ยวเกี้ยวกลัฟรับ3ล้าน1วันที่ 4 เมษายนต้อนรับยอด follow IG ที่เพิ่มขึ้นเป็น 3.1 ล้านแล้วเรียกว่าความปังของกลัฟนั้นไม่มีอะไรมาฉุดแล้วจ้าฮอตติดเทรนด์ตลอด ต้องบอกว่าความสดใสน่ารักในแบบของกลัฟนั้นได้ใจแฟนๆไปเต็มๆทั้งละครทั้งอีเวนต์และงานอื่นๆมากันแน่นๆโกยรับทรัพย์กันรัวๆในปีนี้ซึ่งแน่นอนว่านับเป็นโอกาสที่ดีในวงการบันเทิงของกลัฟที่สดใสและพุ่งมาก รวมไปถึงยอดติดตามใน IG ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นทุกวันล่าสุดยอดไปแตะที่ 3.1 ล้านแล้วทำเอาแฟนๆติดแฮชแท็กมุกเสี่ยวเกี้ยวกลัฟรับ3ล้าน1ร่วมยินดีกับหนุ่มกลัฟเรียกว่าหล่อน่ารักงานล้นยอดติดตามก็พุ่งทะยานทุกช่องทาง นับว่าเป็นสัญญาฮอตที่ฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับหนุ่มคนนี้แฟนๆมาโยนมุกบอกรักกันแน่นทวิต